สวัสดีค่ะ โคโคนัทบีรีสอร์ทยินดีต้อนรับค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ ผู้ที่ให้ความสนับสนุน
การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดนะครับ แล้วก็ พี่ๆนะครับผู้ประกอบผู้ประกอบธุรกิจนะครับท่องเที่ยวในอำเภอพื้นที่เกาะช้างแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
ประมาณสองสัปดาห์นะครับก็ยัง ไม่ค่อย คุ้นชินกับพื้นที่มากมายนะแต่ก็พยายามที่จะเรียนรู้
สำหรับงานท่องเที่ยวและกีฬานะครับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬามีหน้าที่ที่จะดำเนินการส่งเสริมทั้งด้านการท่องเที่ยวและด้านกีฬาโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวนั้นเป็นสิ่งสำคัญของประเทศอย่างยิ่งซึ่งจะนำรายได้เข้าสู่ประเทศนะครับในขณะนี้เนี่ยเราประสบ วิกฤตด้านโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นที่จะต้องต้องสร้างภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของตราดรวมทั้งเกาะช้างและเกาะต่างๆรวมทั้ง โดยใช้สื่อมวลชนต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับทุกภาคส่วนรวมทั้งภาคธุรกิจการท่องเที่ยวภาคธุรกิจโรงแรมและก็สภาอุตสาหกรรมต่างๆที่ช่วยกันดำเนินการให้เกิด กิจกรรมในการที่ พาสื่อมาเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดตราดในครั้งนี้โดยใช้ชื่อกิจกรรมว่าชวนกันเที่ยวช่วยกันทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งนอกจากจังหวัดตราดและทั้งภาคตะวันออกผมก็หวังว่าทางสื่อคงจะร่วมด้วยช่วยกันที่จะดำเนินการให้การท่องเที่ยวของภาคตะวันออกฟื้นฟูขึ้นมานะครับ นำท่องเที่ยวในขณะนี้เราจำเป็นที่จะต้องดึงนักท่องเที่ยว ชาว นักท่องเที่ยวในประเทศของเราให้ เข้ามาสู่แหล่งท่องเที่ยวของ ภาคตะวันออกของเราให้มากขึ้นผู้ว่าราชการจังหวัดตราดท่านมอบหมายให้มา พบปะกับทางสื่อมวลชนที่จะ มา ร่วมกันเที่ยวช่วยกันทำในครั้งนี้นะครับ
ประธานเขตสมาพันธ์เขตเก้านะฮะก็รับผิดชอบ ระยองจันทร์ตราดนะครับนะฮะก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะฮะเข้าเที่ยวสู่ภาคตะวันออกทั้งระยองทั้งจันทร์ทั้งตราดมีแหล่งท่องเที่ยวที่ที่สวยๆงามๆมากครับและราคาก็จับต้องได้นะฮะนะฮะของเรามีจุดเด่นคือมีมีมีเกาะมีแก่งมีมีน้ำตกสวยงามฮะอย่างน้ำตกทางจันทบุรีนะฮะอย่างผลไม้ทางระยองอะไรเงี้ยฮะก็ก็สามารถที่จะเข้าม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 า เที่ยวชมกันได้ครับ
โรงแรมโคโคนัทบีชรีสอร์ทแอนด์สปานะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วง low season นะครับ เป็น green season ช่วงนี้ สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิดนี่เราก็มีการ ปรับกลยุทธ์ เรื่องราคาลดราคาพิเศษสำหรับพี่น้อง ชาวไทยหรือ ปรับลดราคาพิเศษให้ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สี่พัน นะครับ มาพักผ่อนเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายในทุกๆด้าน ลดพิเศษให้อาจจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เข้ามา ช่วยเหลือกันนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยว นะครับ เพราะว่า ถ้า ปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ฟื้นตัว มันจะมีผลกระทบ สืบเนื่องไปอีก หลายๆด้านนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาการว่างงานนะครับ ถ้าการท่องเที่ยว ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยผมว่านอกจากผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยวแล้วนะครับ ประชาชนทั่วไปพ่อค้าแม่ขาย ก็จะพลอยได้ผล บวกจากด้านนี้ด้วยนะครับ